ดีครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกและปลอดภัยนะครับผมขอแนะนำร้าน Cookie Land Shop นะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายเติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop นะครับอย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ
สวัสดีครับ เจอกันเหมือนเดิมครับ วันนี้ผมก็จะมาจัด tier list ในกิจผีหรือกิจฮาโลวีนนะ แล้วก็อีกชื่อหนึ่งชื่ออะไรผมจำไม่ได้แล้วก็เป็นตัวใหม่ อาทิตย์นี้น่าจะเป็นนักเตะที่เข้ามาเพิ่มอาทิตย์สุดท้ายแล้วคาดการณ์นะ อาทิตย์หน้าน่าจะไม่มีแล้ว น่าจะเป็นกิจบาลงดอร์แล้ว ก็มีประมาณนี้พวกส่วนพวกตัว OVR 9695 แล้วผมขอไม่เอาเข้ามาแล้วกันเพราะบางตัวมันก็ไม่ไหวครับไม่น่าเล่นนะครับ ก็โอเคครับ โดยรวมแล้วตัวแรกก็ไปเลยกันเลยนะครับ ก็ตัวแรกก็จะเป็นโซกเตสนะตัวนี้เป็น CM ใครที่เล่นหน้าคู่อยู่ ผมว่าใช้งานได้ตัวนี้ค่อนข้างที่จะพิ้วแล้วก็ยิงคมมากๆครับ work rate มันเปลี่ยนใหม่ก็จะไม่ค่อยเติมนะครับ จะออกแนวแบบเป็นกลางแบบ playmaker ครับยืนอยู่กลางสนามซะส่วนใหญ่ ตัวนี้ก็ต้อง S บวกอยู่แล้วนะ เล่นได้ทุกโหมดเลยพลังสวยด้วย 103 ช่องเลยนะครับ เรื่องของ speed แล้วก็ความไวการยิงแล้วก็การส่งบอลดีหมดเลย ตัวต่อไปก็จะเป็นด็อกบาร์นะ ตัวนี้stat พอๆกับ R9 เลยมี work rate สูงๆ แล้วก็ลงต่ำด้วย ถ้าเกิดได้ตอกได้เบียด หรือว่าได้มงนะค่อนข้างที่จะเก่งตัวนี้ก็ยังให้ S ธรรมดานะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นโอเวรันนะ ตัวนี้โดน nerf เรื่องของพลังแฝงไปเรื่องของเลี้ยงเร็ว มีพลังแฝงแค่ยิงไกลแต่โดยรวมแล้วก็ยัง stat ยังโกงอยู่วิ่งโคตรไวตัวนี้ก็อาจจะฆ่าเกเรตเบลครับ เพราะว่าถ้า เล่นใน Head to Head นะผมว่าค่าแทนเกเรตเบลได้แบบสบาย เพราะว่าเท้าเนี่ยถนัดเท้าขวาเนี่ยเป็น 4 นะเท้าซ้าย 5 ถ้าเป็นเกเรตเบลเนี่ยเกเรตเบลเนี่ยเท้าขวาเนี่ยจะเป็น 3 นะเท้าซ้าย4เอ้ยเท้าซ้าย 5 นะครับก็ตัวนี้ค่อนข้างที่น่าเล่นอยู่แล้วตัวนี้ก็ S บวกอยู่แล้วครับโอเวรันนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นเลมิน่าตัวนี้ก็ไก่ไปเลยครับ B เลยนะครับแล้วก็ยูรุกี้ตัวนี้งบน้อยเนี่ยใครที่งบน้อยเนี่ยสามารถใช้งานได้ก็เป็น A นะครับแล้วก็อับดุลรามานเนี่ยงบน้อยเนี่ยใช้ได้ครับ A นะครับแล้วก็บาคูก็เหมือนกันเลยครับนี่ A นะแล้วก็เคดิล่าตัวนี้ก็มาใหม่ตัวนี้ค่อนข้างที่จะดีตัวสูงใหญ่แค่เรื่องของ speed ไม่ดีแต่ work rate ดีมากๆก็คือเป็นต่ำสูงก็ใช้งานได้ใครงบน้อยเนี่ยตัวนี้ work rate เป็น CDM ตัวสูงใหญ่แล้วก็ไม่ค่อยเติมสูงเลยนะครับงบน้อยนะครับตัวต่อไปก็เป็นมามูดตัวนี้ A บวกนะตัวนี้นะของกองหน้าแฟรงก์เฟิร์ตนะตัวนี้เท้าแค่เท้า3ไม่เฉยนะครับแล้วก็ตัวนี้ B เนี่ยอันนี้เคยอยู่เชลซีนะครับวูดตัวนี้สูงอย่างเดียว B นะครับแล้วก็ตัวต่อไปก็จะเป็นแบ็กซ้ายเนี่ยตัวนี้ B นะครับอเดยมี่ผมให้แค่ A นะได้แค่ไวนะครับแล้วก็โกตัวนี้ A นะครับแล้วก็จะเป็นมาคิซิโอที่เพิ่งมาใหม่ ตัวนี้ผมให้แค่ S นะผมว่า stat ยังไม่ได้แบบว่าฉีกห่างตัวเก่า ไม่ค่อยเยอะผมว่าไม่ค่อยเยอะนะก็พอเล่นได้ work rate สูงๆ แทนเบลลิงฮงเบลลิงแฮม TS เนี่ยแทนได้นะครับ ใครเบื่อตูเล่เบลลิงแฮมอะไรเงี้ยมาเล่นมาคิซิโอได้นะครับ ตัวนี้เป็นกองกลางสาย box to box นะ แล้วก็ตัวต่อไปคีนB ครับเนี่ยแล้วก็เป็นทันเซลตัวนี้ B แล้วก็คิงตัวนี้ก็ ผมว่ามันได้แค่ A บวกแก่ๆจริงผมอยากให้ S นะเพราะว่ามันตัดถ้าตัดเรื่องของความไวไปอ่ะ ผมว่าให้ S ได้นะสำหรับคิงแค่มันวิ่งช้าแล้วก็พลังแฝงไม่มีนอกนั้นพลังเกมรับมัน110เล่นได้อยู่ชิวๆนะเอลชลาวีตัวนี้ A นะครับแล้วก็โกเมนดี้ตัวนี้ A บวกได้นะรูปร่างค่อนข้างที่จะ meta อยู่แล้วเมนดี้นะครับแล้วก็ดูเด็กตัวนี้จริงๆก็ไม่ค่อยน่าเล่นจริงๆมันได้แค่ OVR เฉยนะได้แค่ OVR เฉยก็ให้แค่ A บวกจริงให้ประมาณเนี้ย มันไม่น่าเล่นรูปร่างไม่ meta ด้วยนะครับแล้วก็ดูแลเนี่ยเท้าไม่ดีเลยครับตัวนี้กลางๆมาก A บวกแค่ OVR นะ OVR เยอะอย่างเดียวแล้วก็จะเป็นมัทธิอุสคุนย่าตัวนี้ก็ใช้งานได้แบบชิวๆยืน CM ก็ได้นะตำแหน่งรองหน้าคู่สบาย work rate สูงๆนะตัวนี้ก็ให้ A บวกนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น RM ตัวนี้ B แล้วก็โซชาตัวนี้3ดาวตัวนี้ A บวกได้แค่ OVR นะครับมูโกโก้ตัวนี้ใช้งานได้นะแนะนำให้เป็นหน้าคู่นะสบายครับแล้วก็มีสำรองนิดนึงสบายครับตัวนี้ A บวกนะครับพลังสวย โลวากรา B เซบาสเตียนตัวนี้ A นะครับก็จะไปไวหน่อยนะเพราะว่าตัวมันค่อนข้างจะเยอะ ตัวนี้ก่อนนี้กองกลางตัวรับออกของโบค่านั่น A นะครับแล้วก็จะเป็นซันเชสตัวนี้ B แล้วก็บากายิโก้ตัวนี้ดีเลยแนะนำให้หาสำรองนะตัวนี้ดีเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นแบ็กซ้ายเฟนในตมถนัดเท้าขวาตัวนี้ดีเลยนะครับใครงบน้อยเนี่ยจัดได้นะตัวนี้ แล้วบุญแมนตัวนี้ A แล้วก็จะเป็นชาอูนตัวนี้ A บวกเฉยๆครับแล้วก็แคปดิวิยาตัวนี้ดีเลยเรียกว่า work rate สูงน่าจะสูงกลางนะถ้าจำไม่ผิดพลังเกมรับเลยดีรูปร่างสูงใหญ่ตัวนี้สวยเลยตัวนี้ S เลยครับแล้วก็โฟฟาน่าแต่ก่อนโคตรเก่งนะแต่ตอนนี้มาพลังไม่ค่อยดีละ A นะครับแล้วก็สยาตรงนี้ได้แค่ OVR นะยังไม่เพราะผมแล้วผมก็ไม่ค่อยพบเจอด้วยแต่พลังอ่ะดีที่สุดในเกมนะสำหรับ GK นะคาซิยะคือโกงสุดละพลังเหมาะกับหลายๆโหมดนะเล่นได้สบายใครเปิดขายไม่ได้นะครับกอดอนผมให้แค่ A นะได้แค่ไวเฉยๆนะ3ดาวด้วยนะครับแล้วก็จริงๆมาติเนสผมให้แค่ A นะบวกตัวนี้นะจะเป็นตัว OVR 100ละเนี่ย A บวกนะครับอันนี้เนี่ยแค่ไวเฉยๆตรงนี้ตัดไปเลยครับแล้วก็ซัวเรสตัวนี้เล่นได้ A บวกนะนี่ครับ แล้วก็แจ็คกิลิตตัวนี้เล่นได้ครับสบายครับแจ็คกิลิตนะครับแค่เท้าซ้ายไม่ดีนอกนั้นค่อนข้างที่จะดีนะรูปร่างมีลูกดื้อให้เห็นนะครับแล้วก็มาติกตัวนี้ผมให้แค่ A ธรรมดานะ เนี่ยจริงๆมันยืนได้นะจริงๆมันยืนได้นะเนี่ยตัดให้ A บวกแล้วกันเพราะว่า OVR มันเยอะอยู่จริงยืนได้นะครับแล้วก็เป็นIM Man ตัวนี้ A นะครับได้แค่ OVR นะครับแล้วก็จะเป็นกานาบี้แนะนำให้มีสำรองนะผมให้แค่ A บวกนะแต่เอาไปตัวจริงก็ได้นะอาจจะใช้กานาบี้ตัวจริงแล้วก็ปากายิโก้ตัวนี้สำรองก็ได้นะนี่ตัวนี้เขามีความไหว stat 100แล้วก็การยิง100นะครับแล้วก็จะเป็นซานเชสตัวนี้ให้ S นะตัวนี้ค่อนข้างเย็นเหนียวหนึบนะแค่ไม่มีปากไกลรูปร่างสูงใหญ่เหนียวหนึบเลยซานเชสโกเชลซีมิโตนะเอ้ยมิโตมาผมให้แค่ B นะครับแล้วก็อาเก้ผมให้แค่จริงๆให้แค่ A บวกนะจริงๆมันพลังเกมรับอะไรเนี่ยโอเคอยู่รูปร่างอะไรแต่แค่ ค่อนข้างที่จะวิ่งช้านิดหนึ่งนะช้ามากๆแต่ AI เข้าบอลเนี่ยดีอยู่ แล้วก็กาลาโก้ตัวนี้ งบน้อยผมว่าจัดได้ตัวนี้พลังสวยมากๆเล่น LM ได้นะ LW ได้รูปร่างสูงใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นการสับหรือการตอกเนี่ยสบายนะครับ แล้วก็คุณย่าตัวนี้S นะครับคุณย่าตัวนี้ ก็ดีกว่าตัวเบสไอเรื่องของการเลี้ยงบอลนิดๆหน่อยๆแล้วก็พลังเยอะกว่านิดๆหน่อยๆนะครับ แล้วก็ จะเป็นกองหน้าของ ทีมอะไรไม่รู้นะ ตัวนี้ของริเวอร์หรือเปล่านะตัวนี้แค่อันนี้ 3 ดาวก็ตัดไปเลยเขาได้แค่ OVR เฉยครับ แล้วก็ฟิลโฟเดนตรงนี้ S เลยนะฟิลโฟเดนตรงนี้ ตัวนี้เลี้ยงบอลติดเท้ามาก พลังสวยมาก พลังขึ้นแบบ105 104อะไรเงี้ยสวยฟิลโฟเดนเล่นสบายครับ RW ข้อเสียเลยคือรูปร่างเล็ก นอกนั้นเล่นได้หมดเลย เท้าซ้ายถนัดเท้าซ้ายเท้าขวาเป็น4นะครับ เท้าซ้าย 5 เล่นได้สบายนะฟิลโฟเดน RW กานาโชผมว่ามันได้แค่สับพุ่งเฉยๆนะกานาโชสำหรับผมได้แค่สับพุ่งเฉยๆได้แค่เร็วเฉยๆครับ3ดาวด้วยกานาโชนะครับแต่เล่นได้ครับ แล้วก็ฟันเฟนตัวนี้ S เลยนะครับ ก็ระวังเรื่องของการยืนตำแหน่ง ผมว่าถ้าเกิดปล่อย AI มันยืนตำแหน่งเนี่ย work rate มันเป็นแบบสูงกลางเนี่ยมันจะเออหน่อย แต่โดยรวมแล้ววิ่งไวแล้วก็แย่งบอลเก่งนะตัวนี้ฟันเฟน AI ดีครับ แย่งบอลเก่งด้วย แล้วก็เตาเล่ตัวนี้ได้แค่ไวเหมือนกันนะโชครับเนี่ยขวาย่าเรียบเนี่ยตัวนี้ครับก็ถนัดเท้าขวาเท้าซ้าย3อะไรเนี้ยนี่ครับแล้วก็จะเป็นดีลอนโซตัวนี้ให้ A บวกครับดีลอนโซจริงให้ S ได้นะเนี่ยถ้าเกิดมันเร็วกว่านี้นิดนึงผมให้ S เลยผมว่ามันก็ยังดีอยู่ในเกณฑ์ดีผมให้ S ดีกว่ายังอยู่ในเกณฑ์ดีอยู่ครับเนี่ยใครที่งบไม่ถึง ตูรามอ่ะผมว่ามันเล่นเล่นดีลอนโซ่ feel เดียวกันเลยครับเล่นดีลอนโซ่ feel เดียวกันแต่แค่ดีลอนโซ่มันจะช้ากว่าตูรามนะครับแล้วก็ตูรามเนี่ยพลังเกมรับ110ตัวนี้ก็ประมาณ105เนี่ย104 105แล้วก็กองCDM ตัวรับงบน้อยได้ OVR เยอะตัวนี้จัดได้ครับตัวนี้รูปร่างดี work rate กลางสูงนะแค่ไม่มีพลังแฝงเนี่ยใครที่เน้น OVR แล้วงบน้อยเนี่ยมาจัดได้ CDM ของนาโปลีนะครับตัวนี้คนเปิดได้ค่อนข้างเยอะๆนะครับราคาค่อนข้างเยอะย่อมเยาแล้วก็เล่นได้ชิวๆนะครับ แล้วก็ดุยดุยอาร์ตัวนี้ก็ S บวก S นะครับให้ S ธรรมดานะครับดุยนี่อาร์นะครับเท้า 4-5 work rate สูงๆวิ่งสบายครับ speed เนี่ยสบายฉีกแน่นอนครับตัวนี้ดุยดีอาร์ แล้วก็จะเป็นเจมลิสเจมตัวนี้ผมจริงๆให้ ผมอยากให้ S นะจริงๆเพราะ OVR เยอะแต่ผมถ้าเล่นจริงๆผมว่า A บวกครับผมว่าความไวไม่ค่อยได้ครับแต่รูปร่างมันได้อยู่แล้วพวก stat มันไม่ค่อยสวยนะสำหรับลิสเจมผมว่าไม่สวย OVR มันเยอะแต่ stat ไม่ค่อยสวยนะครับ แล้วก็เอเซตัวนี้ได้แค่ OVR เฉยครับแนะนำโหมดพวก Manager VA ดีกว่าครับเพราะว่าพลังแฝงมันค่อนข้างที่ ค่อนข้างที่เยอะ แล้วก็ใครที่แรงไม่ถึงล้านอ่ะผมว่าจับมาเล่นได้นะได้ OVR ด้วย101นะเนี่ยสองตัวเนี้ยงบน้อยเนี่ยได้ OVR นะเหมาะตัวเนี้ยเหมาะกับมินิเอซี่ผมว่านะเหมาะกับมินิหรือว่าใครงบเยอะเอามาเป็นสำรองก็ได้นะครับตัวนี้ แล้วก็ตาตัวนี้ A บวกเฉยๆตัวนี้แค่ความไวไม่มี work rate ต่ำกลางนะครับก็เหมาะกับหลัง 3 หลัง 5 สบายตัวนี้ ถ้าหลัง 2 ก็เหนื่อยๆหน่อยเพราะว่าวิ่งโคตรช้าเลยครับเหนื่อยๆอยู่ครับสำหรับตานะครับ หรือว่าทาอะไรแหละผมชอบเรียกมันตานะครับแล้วก็ลูกแม่นตัวนี้เล่นได้ครับเนี่ยหน้าคู่ผมให้ A บวกนะตัวนี้สบายครับเนี่ยลูกแม่นสบายแล้วก็คามาวิงก้าผมก็ยังให้ A บวกนะตัวนี้ CDM คู่ work rate สูงๆ4ดาวด้วยนะแบ็กซ้ายตำแหน่งรองก็เล่นได้นะสบายนะตัวนี้ค่อนข้างที่จะรูปร่างสูงๆหน่อยผอมๆหน่อยครับในเกมนะครับก็เล่นได้สบาย4ดาวมีความคล่องตัวสูงเวลาเล่น คุมบอลอะไรพวกนี้คามาวิงก้านะครับแล้วก็ฟิล์มโปกตัวนี้ผมก็ยังให้เป็น จริงๆผมอยากให้เป็น S บวกนะจริงๆมันเก่งจริงครับตัวนี้แต่ผมให้ S นะสำหรับผมให้ S เพราะ ให้ S จริงๆหน้า S บวกครับฟิล์มโปงจริงๆให้ผมให้ S บวกเลยสำหรับฟิล์มโปงแบ็คขวาก็ระดับ top ครับ top 5ฟิล์มโปงติดแน่นอนนะเนี่ย top 5ฟิล์มโปงตัวนี้วิ่งโคตรไวเลยตัวนี้ ติดแน่นอนแล้วก็มามาดัตตัวนี้ก็อยู่ในเกณฑ์ ผมว่า S บวกนะสำหรับมาม่าตัวนี้เพราะว่าร่างยูโรก็โคตรจะเหนียวเลยถ้ามาร่างใหม่ร่างกิดผีเนี่ยเหนียวอยู่แล้วครับตัวนี้ผมให้ S บวกเลยมาม่า เจอยูโรก็เหนียวจัดเลยร่างนี้ก็สบาย OVR เพิ่มมาจาก96มาเป็น101สบายครับเนี่ยตัวนี้พอๆกับกูตัวมาม่าหลังๆครับเนี่ยพอๆกับกูตัวโคตรเหนียวเลย แล้วก็กอดิโอตัวนี้ผมให้แค่ S ธรรมดานะครับ S ธรรมดาเอามาเล่นหลัง3หลัง4ถามว่าเล่นได้ไหมผมว่าความไวแม่งไม่ค่อยได้เรื่องแต่เกมรับไว้ใจได้ครับก็ชนปิวหมดนะครับเกมรับไว้ใจได้นะครับ แล้วก็ชาดูคูตัว S นะครับก็ข้อเสียเลยคือเรื่องของความไวแต่การพลิกบอลจ่ายบอลอ่ะดีเพราะว่าถนัดสองเท้าก็แนะนำใครเล่นอย่าเอาไปวิ่งลากเยอะครับก็แนะนำออกจ่ายบอลอะไรเนี่ยถ้ามันวิ่งยาวๆเนี่ยไม่ค่อยดีครับกูลิตจะวิ่งดีกว่านะครับตัวนี้ถนัดสองเท้านะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นกาเบรียลมากันเยสตัวนี้ผมก็ยังให้ S นะแค่ข้อเสียก็เหมือนคิงครับวิ่งช้าเฉยๆแต่พลังเกมรับอะไรเนี่ยรูปร่างอ่ะโอเคละผ่านละเหลือแค่ speed ในการวิ่งไล่เฉยๆครับก็ผ่านละ คาบาเฮาตัวนี้ผมให้แค่ S นะตัวนี้คาบาเฮาผมว่าฟิล์มปงเก่งกว่านะสำหรับผมนะฟิล์มปงเนี่ย work rate สูงๆตัวนี้ก็ work rate ใหม่ครับปกติคาบาเฮาเนี่ยตัวยูโรเก่าหรือว่า UCL เนี่ยจะเป็น work rate แบบกลางๆนะครับแต่ตัวกิจผีเนี่ยก็จะเป็นแบบ work rate แบบสูงๆเนี่ยทำให้สู้ฟิล์มปงไม่ได้ครับฟิล์มปงเหนือกว่าเรื่องของความไวพลังเกมแล้วใกล้ๆกัน คาบาเฮาอาจจะรูปร่างดีกว่านิดนึง ตัวต่อไปก็จะเป็นซอนฮึงมินตัวนี้ก็ S บวกอยู่แล้วครับก็หน้าคู่หน้าเดี่ยวก็อาจจะลงต่ำบ่อยแต่หน้าคู่เล่นง่ายกว่านะครับเพราะว่ามัน work rate สูงๆนะแต่เรื่อง speed เรื่องของความดื้อความคมระดับซอนคือคมกริบครับแนะนำให้คมกริบเลยตัวนี้ซอนเนี่ยคมกริบเลย 1,400 1,500เนี่ยเม็ดส้มจัดได้เลยนะตัวนี้โคตรโคตรโกงนะตัวนี้ยิงอย่างคมเลยซอนฮึงมินนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นคิวคิเลียตัวนี้ให้ S นะให้ใคร rank แบบ ล้านหนึ่งล้านสองล้านสามผมว่าเริ่มเหนื่อยละเพราะว่าคนเล่นเก่งๆเกมรับเก่งๆเนี่ยเขาดักทางง่ายครับแต่ถ้าเกิด rank ไม่ถึงล้านเนี่ยเล่นสบายตัวนี้วิ่งสับขาตอกไข่อะไรเงี้ยวิ่งฉีกกระจุยกระจายหมดนะครับตัวนี้ตัวใหญ่ด้วยนะครับถนัดสองเท้าด้วยนะครับก็ เสียที่มัน3ดาวถ้าเกิด4ดาวคือเขาเล่นกันทั้งเซิร์ฟแล้วถ้าเกิดมัน4ดาวนะเขาเล่นกันทั้งเซิร์ฟแล้วโอเคครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นฟันไดกิจผีนะตัวนี้ก็ S บวกอยู่แล้วครับฟันไดอาจจะมีร่างใหม่นะเพราะว่าพลังแฝงหายไปอันนึงแต่โดยรวมแล้วฟันไดก็ AI ดีเรื่องของลูกกลางอากาศการเบียดนะรูปร่างสูงใหญ่เป็นธรรมดาและ AI ฝั่งฟันไดนะรุ่นนี้ก็เป็นกองหลังระดับท็อปมาตลอดกาลอยู่แล้ว ช่วงหลังๆนะครับเนี่ยฟันไดนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นกองเต้ตัวนี้ก็จริงๆก็บอกให้ S นะจริงๆถ้าเกิด OVR เยอะผมให้ A บวกนะ ตัวนี้ก็จะเป็น work rate แบบสูงๆด้วยนะครับแล้วก็สปริง speed เนี่ยปรับมาใหม่ด้วยค่อนข้างที่จะเล่นได้ใครเปิดได้ก็มาเล่น CDM คู่แต่ CDM เดี่ยวไม่แนะนำครับตัวมันเล็กกระเปียกนึงนะผมว่าแนะนำเป็น CDM คู่นะเรื่องของการวิ่งแย่งบอลเนี่ยผมให้อารมณ์เหมือนมัตติอุลเลยก็คือแย่งบอลเก่งอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ตัวค่อนข้างจะเล็กมากๆครับ160กว่าครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นลาเฟลเลอาผมก็ยังให้เป็น S บวกนะสำหรับลาเฟลเลอาปีกซ้ายตัวนี้ก็ทีเด็ดเลยตัวนี้วิ่งค่อนข้างที่จะไวก็ ถ้าเกิดใครเอาไปวิ่งบ่อยๆเนี่ยค่อนข้างที่จะหมดไวแต่เรื่อง speed และเรื่องการเบียดรูปร่างเนี่ยมันสูงใหญ่อยู่แล้วแล้วก็วิ่งโคตรไวแล้วก็ค่อนข้างผมว่าค่อนข้างที่จะโกงนะ speed ของเลอาค่อนข้างที่จะโกงเลยเวลา speed หนีอะไรเงี้ยพวกแบ็คพวกกองหลังนะโกงมากๆครับสำหรับเลอานะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นมาร์ติเนสตัวนี้ก็ S นะผมว่า S แค่พอบินเฉยๆผมว่าสำหรับผมคือเพราะแค่พอบินในบางจังหวะแต่พลังแฝงเนี่ยโดน nerf ไปเยอะมากๆเลยแต่บินอยู่ครับใครเปิดได้ขายไม่ได้ก็เอามาตีเม็ดนงเม็ดแดงใช้งานได้นะครับ ตัวต่อไปก็เป็นวาวิเดตัวนี้ก็ให้เป็น S ธรรมดานะตัวนี้ ถ้าเกิดมัน4ดาวเหมือนตัว RM นะผมว่าโกงเลยตัวนี้เล่นกองกลางเนี่ยวิ่งขึ้นวิ่งลงสบายเพราะว่าความลงความไวมันได้แหละแค่มัน3ดาวเฉยๆนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นอุสมานเดเวเล่ตัวนี้ก็ S บวกแล้วสำหรับผม S บวกแล้วอุสมานแค่ข้อเสียเลยคือบางแล้วก็พลังงานน้อยแต่เล่นจริงๆในเกม จากที่สัมผัสลูกดื้อมีค่อนข้างที่จะน้อยมากๆนะผมว่ามีบางจังหวะนะแต่เรื่องความไวเรื่องของการยิงผมว่าไว้ใจได้อยู่ความไวปานไปกับบอลบังคับง่ายมากๆนะข้อเสียเลยคือผมว่าราคาแพงแล้วก็ พลังงานน้อยแล้วก็บางผมว่าแค่นั้นแต่มันเล่นง่ายครับเพราะว่าถนัดสองเท้าใครเปิดได้แบบขายไม่ได้เนี่ยผมว่าซื้อมาตีเม็ดแดงสำรองหรือตัวจริงก็สบายแต่ถ้าซื้อนะตอนนี้ผมว่าไม่คุ้มมีตัวอื่นน่าเล่นกว่านะครับหลายตัวเลยสำหรับอุสมานเดเบเล่นะ ตัวต่อไปก็เตโออันนี้ก็แบ็กซ้ายโนหนึ่งครับ speed วิ่งอย่างกองหน้าตัวนี้ก็โนS บวกอยู่แล้วสำหรับเตโอนะครับ work rate สูงๆพลังแฝงใหม่ด้วยแล้วครับแล้วก็มีการ up skill แบบใหม่ก็คือนัก tackle อันนี้ตัวนี้ก็โนหนึ่งอยู่แล้วตัวนี้เป็นแบ็กซ้ายที่แพงที่สุดในเกมแล้วสำหรับเตโอนะตัวนี้แพงสุดละราคาเกือบว่าเท่ากองหน้าครับเนี่ยสำหรับเตโอนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นดีแคนไลท์ตัวนี้ผมก็ยังให้เป็นS นะสำหรับผมคือ S นะจริงๆให้ S บวกได้ครับจริงๆแต่มีดีกว่านี้ผมว่าถ้าเกิดมี ผมว่ามันข้อเสียเลยคือมันไม่ค่อยแหย่บอลแต่ยืนตำแหน่งความไวความอึดอะผมว่าได้หมดละแต่ AI มันไม่ค่อยแหย่บอลนะผมว่ามันไม่เหมือนวีล่าครับวีล่าเก่งกว่านะครับตัวใหญ่นะไอวีล่า101ผมว่าวีล่า101อะแหย่บอลค่อนข้างที่จะดีกว่าแต่เธอว่า ถ้าใครอยากได้ CDM ที่ยืนตำแหน่งแล้วก็ไม่ค่อยหลุดอ่ะผมว่าดีแคนไลท์อ่ะตอบโจทย์อยู่ครับตัวนี้ตอบโจทย์อยู่เพราะว่าไม่ค่อยหลุดตำแหน่งเลยแล้วก็ยืนติด CB มากๆครับยืนตำแหน่งค่อนข้างที่ดีเลยสำหรับดีแคนไลท์นะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นนิโกวิลเลียมตัวนี้ก็อยู่ในเกณฑ์ S บวกอยู่แล้วใครที่อยากอัพคาวิชามาเล่นนิโกโอ้โหเพิ่มพลังแฝงมาใหม่ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นการยิงปั่นโค้งเหนือชั้นแล้วก็ยิงไซก้อยโอ้โหตัวนี้ครบเครื่องครับตัวนี้ใครที่เบื่อคาวารัสเกเลียอยากอัพ OVR 103 ตัวนี้สบายครับแต่ตำแหน่งรองของนิโกวิลเลียมเนี่ยเล่น RW ไม่ได้นะต้องเล่น LM กับ LW แต่ก็โยกไปได้ครับตัวนี้โอ้โหวิ่งมาจี๊ดจ๊าดเลยครับนิโกวิลเลียมซ้ายเดเบเล่ขวาก็คือวิ่งกันพังนะครับ สองตัวนี้วิ่ง speed กัน160 170อ่ะตัวนี้โอ้โหโกงจัดเลยตัวนี้ ตัวต่อไปก็เป็นซาลิบาซาลิบาผมให้แค่ S นะผมว่ามันยังไม่โกงเหมือนฟันไดด้วยรูปร่างของฟันไดแล้วก็พลังแฝงด้วยซาลิบาเนี่ยพลังแฝงหายไปนานมากๆนะถ้าเป็นตัว TY ตัวเก่าๆเนี่ยจะมีหม่งลูกทรงพลังแต่ไม่รู้ว่าทำไมเกมเขาถึงเอามันออกนะแต่เรื่องของการแหย่บอลผมว่าซาลิบา AI ดีครับแกนยืนเอาเท้าแหย่บอลแย่งบอลจากฝั่งตรงข้ามเนี่ยค่อนข้างที่จะเก่งนะอารมณ์เหมือนสตัมป์เลยซาลิบาครับรูปร่างคล้ายๆกันนะผมก็ยังให้ S ให้ลองได้อยู่ครับผมยังให้ลองได้อยู่สำหรับซาลิบา ตัวต่อไปก็จะเป็นคุนเด้ตัวนี้ก็ S นะผมว่า S จริงๆ OVR มันเยอะเฉยครับแล้วก็พลังเนี่ยค่อนข้างที่จะพอๆกับ Walker Base XI ด้วยจริงๆครับถ้าไปเทียบพลังจริงๆครับ Walker Base XI ตัวเก่าเนี่ยพลังคล้ายๆกับคุนเด้เลยครับเนี่ยคล้ายๆเลยแต่คุนเด้เนี่ย OVR 103ค่อนข้างที่จะเยอะผมให้ S นะจริงๆเล่นได้ครับใครเปิดได้ก็มาเล่นได้นะผมว่า OVR มันค่อนข้างที่จะหลอกเยอะครับหลายตัวเลยบางตัว OVR เยอะแต่พลังไม่ค่อยสวยนะหลายตัวเลย อย่างเช่นพวก เนี่ย คามาวิงก้าอะไรเงี้ยพวกเนี้ยแล้วก็เอเซ่เนี่ยพลังอย่างโซกเตสเนี่ยตัว TY เนี่ยพอๆกันเลยครับโซกเตส TY ยังดูดีกว่ากับตัวเอเซ่ครับโอ้โหมัน OVR หลอกหลายตัวครับบางทีเราต้องดูดีๆนะ ตัวต่อไปก็จะเป็นกูวูตัวนี้แนะนำให้เป็นหน้าคู่นะใครจะเล่นนะครับเท้าซ้ายเนี่ยไม่ดีเลยเท้าซ้าย3แล้วตัวเล็กเล่นยากครับแนะนำไปเล่นตัวอื่นดีกว่าครับแล้วก็เบอร์บาตอฟเหมือนกันเลยครับเนี่ยเบอร์บาตอฟเหมือนกันเลยเอโต้ตัวนี้ S อยู่แล้วครับเอโต้สำหรับเอโต้เล่นหน้าเดี่ยวหน้าคู่สบายความลงความไวการจบสกอร์ผมว่าเป็นกองหน้าที่จบสกอร์น่าจะพลังเยอะที่สุดในเกมนะสำหรับเอโต้นะตอนนี้นะจบสกอร์110น่าจะเยอะที่สุดในเกมสำหรับ ST นะส่วนใหญ่ก็จะเป็น107 108เนี่ยแต่เอโต้เปิดมา110การวิ่งก็113อะไรประมาณ112 113ก็คือวิ่งโคตรไวแล้วก็จบค่อนข้างเยียบคมส่วนเนี่ยสองตัวเนี้ยมันได้แค่ OVR ครับบางทีเราไม่ควรมอง OVR เดียวเราดูไส้ในของนักเตะเนี่ยบางที OVR ถ้าเกิดเราเอาพลังไส้ในของนักเตะบวกกันอ่ะจริงไม่พอถึง OVR หรอกครับบางทีมันก็บวกมาให้มั่วครับ EA นะครับก็มีประมาณนี้ S บวกผมว่าโอเวรันเนี่ยโซกเตสเอโต้สำหรับกิจผีนะเนี่ยเตโอนิโกวิลเลียมเลอาซอนอุสมานเนี่ยฟานไดฟิล์มฟงมาม่าเนี่ยผมว่า S ตัวเนี้ย tier แบบ top เลยส่วน S แต่บางตัวก็ให้ S บวกได้ครับอย่างเช่นดีแคนไลท์เนี่ยก็ให้ S บวกได้นะจริงๆครับแล้วก็ คาซิยะจริงๆให้ได้ครับ แต่เล่นจริงๆ ผมว่าลองมาม่า <laughs> ผมว่ามาม่าหนึบกว่า ก็อันนี้ก็เน้น OVR รอๆไปก่อนนะครับ ใครที่เน้น OVR นะครับก็ให้ S บวกได้จริงๆแต่ผมสำหรับผม S นะเรนาโตซานเชสอะไรเนี่ยเอ้ยไม่ใช่เดโรเบิร์ตซานเชสพวกนี้เล่นได้พวก S S A จริงๆ A บวกเล่นได้ตั้งหลายตัวครับ A บวกนะที่ผมเห็นเนี่ยถ้าเป็น A บวกผมว่าเจมลุกแมนเนี่ยเอ้ยลุกแมนคามาวิงก้าเนี่ยตัวเนี้ยเล่นได้เอเซ่เล่นได้นะเนี่ยแถวเนี้ยเล่นได้หมดเลยเนี่ยแถวเนี้ยเนี่ยตัวเนี้ยแถวเนี้ยเล่นได้หมดเลย แถวแรกแถว2เนี่ยจริงตามงบเลย ผมว่าตามงบดีกว่านะครับพวก S กับ S บวกเนี่ยค่อนข้างจะเล่นได้เยอะนะครับส่วน A กับ B เนี่ยผมไม่แนะนำผมว่า A เนี่ยมีแค่ตัวนี้ ยูรุกี้อับดุลรามานบาคูเนี่ยอเดเยมี่เนี่ยโอเคอยู่ นอกนั้นผมว่าเฉยๆละเฉยๆแล้วโฟฟาน่าตัวนึงเนี่ยตัวนี้สบายเซอร์เนี่ยก็ได้อยู่ส่วนB เนี่ยตัดไปเลยครับค่อนข้างที่จะกากเลยมีตัวมาก็ผมว่าเฉยๆนะเฉยๆนะครับคืออย่าไปหลวมตัวครับก็มีประมาณนี้ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเจอกันใหม่ครับ